ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไดเนาะสบายดีบ่ค่ะ
ครับครับ <laughs> ก็
ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ฝันดีอยู่ครับฝันดีอยู่ครับ ปู่เราก็มาให้เรียบร้อยแล้วครับ
สิบหกกคหกหกนะคะเนาะ เอาขอใส่เมจิกสีแดง
ครับครับงวดนี้ก็
ขอใส่เมจิกสีแดงเนาะมื้อนี้เพราะว่าสีน้ำเงินเพิ่นหมด ของพี่เซียนขาเด้อค่ะงวดนี้
ครับครับ
พี่เซียนขาเมตตาฝันแล้วค่ะ
งวดที่แล้วก็ ที่โจลงให้เพิ่นบ่ซั่นศูนย์ห้า ศูนย์หกมีบ่ซั่น
บ่ได้ลงค่ะ เพราะว่าอั่น
เดี๋ยว
บ่ได้ลง
บ่เป็นหยังก็ถือว่าบ่เป็นหยังงวดนี้ก็ว่ากันไหม
ค่ะ
มาแล้วฝันเรียบร้อยแล้วเด้อ
เสียดายเสียดายอยู่บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เจ้าพารวยเนาะคันซั้น เอฟ ซี ก็สิถูกหลายอยู่เดะพูดถึงก็ได้
ครับครับ
แต่ว่า
ครับบ่เป็นหยังอยู่
งวดนี้ฝันฝันแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นนั่นตัวใดเนี่ยค่ะ พี่
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลขหกตัวแต่บ่ได้ติดกันเด้อมีตัวเลขก็คือหกแปดเจ็ดเว้นแล้วก็สองห้าเก้า
หกแปดเจ็ดแล้วก็สองห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับแล้วก็เลขล่างคือแปดหนึ่งคันมันเว้าบ้านเฮาก็โตกันคือสี่เจ็ด
แปด อืมแปดหนึ่งนี่อยู่ข้างล่างห้าเก้าบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
แปดหนึ่ง
อยู่ข้างล่างห้าเก้า
สี่เจ็ดอยู่ตรงไหนค่ะ
อยู่ต่ำลงมาอีกครับคันสองตัวนี้บ่ออกให้ซื้อเจ็ดศูนย์ซ้ำนั่นเลขงวดนี้เพิ่นให้มาซ้ำนั่นเด้อ
อ๋อ อืม คันสองตัวนี่บ่ออก
ให้ซื้อเจ็ดศูนย์ว่าซั่นว่า
โอ้เจ็ดศูนย์นะ
ครับ
ให้ซื้อเจ็ดศูนย์
มันเป็นในๆอยู่เด้อสำหรับเลขล่างมันเป็นในๆอยู่แล้วแต่ที่พิจารณากันว่ามักตัวใดซื้อตัวใดมีซ้ำนี่ล่ะเลขล่าง
ค่ะ
ผมก็ปรารถนาให้เพิ่นได้อยู่ดอก เอฟ ซี ได้อยู่ดอกลองเบิ่งก่อนเข้าพรรษานี่ก็บ่แน่
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าต่องวดนั่นปู่มาบอกว่าจั่งใดก่อค่ะพี่
เพิ่นเอากล้วยมาให้เคียหนึ่งมีหกหวีปลาเข่งหนึ่งงูเข่งหนึ่งแล้วเราว่าอีกสามมื้อสิมาบอกเลขบัดนี้เราไปเบิ่งแล้วเราบ่ทันถึงสามมื้อเราไปได้สองมื้อเรากลับมาแล้วเราเราฟ้าวเรากลับมาเราก็ได้เลขมาหกโตก็คือบอกไปพวกหนึ่งหั่นล่ะกับเลขล่าง
ค่ะ
คันผู้ใดมักบ่มักชุดนี้ก็ตีความฝันเอา <laughs> แต่เพิ่นเขียนให้แล้วล่ะบ่ต้องไปตีดอกซื้อเอาคือเพิ่นเขียนให้นั่นล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งใดอีกแหน่ค่ะ เพิ่นว่าโตเก่าอิหยังก่อค่ะพี่
เพิ่นว่าคันแปดหนึ่งกับสี่เจ็ดนี่มันเป็นเลขตัวเก่าอย่าลืมตัวเก่าคันสองตัวนี้บ่ออกให้ซื้อเจ็ดศูนย์
อืม
นี่นี่คือชุดล่างแต่ว่าเลขบนนั่นมันมีสองหางก็คือหกแปดเจ็ดกับสองห้าเก้า นี่ซ้ำนี่เลขเรานะคิดว่า
ค่ะ
สำหรับความคิดของผมดอกว่าก่อนเข้าพรรษานี่เราอาจจะทิ้งทวนให้ อยู่ในนี่ออกแน่นอนผมว่า
ตก เนาะ เพราะว่าขอขอปู่ไว้เนาะพี่เนาะ
ถึงแน่นอน ครับครับผมมั่นใจอยู่
เพิ่นก็สิให้ ค่ะ คนก็จะได้มี มีเงินไปทำบุญนำ
อันนี้
ทำบุญ อ่า เข้าพรรษาแหน่แล้วก็
เข้าพรรษาครับครับครับทำบุญใกล้บ้านทำบุญใกล้บ้านคันถึกแล้วทำบุญใกล้บ้าน
ซื้อเทียนถวายวัดเนาะ ค่ะ
ทำบุญเข้าพรรษาเฮาเป็นชาวพุทธเฮาก็ต้องไปเข้าพรรษาเด้อมันมีโชคมีลาภแล้ว
ค่ะ โตเก่าเนาะ
ก็
แต่ว่าโจพารวยก็มักพี้แหล้ว สี่เจ็ด พี้ล่ะ เนาะแต่
<laughs> มันก็มีอยู่เพิ่นก็บอกอยู่ย้ำอยู่ว่าตัวเก่าก็มีอยู่อืมสี่เจ็ดงวดมื้อนึงเราให้สองสี่เจ็ดมันไปออกเลขหน้าเก้าสี่เจ็ดงวดก่อนเราให้ห้าศูนย์เลขจองกฐินมันมาออกงวดนี้
บัดนี้ โอ้ แม่นอีหลีตั่วล่ะ เลขกฐินสองห้าศูนย์
อืม
กับ สองห้าหนึ่ง เนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่งวดนี้ให้ตามเลขตัวเก่าเราข้างล่างสี่เจ็ด
อุ๊ย พี่ สองห้าหนึ่ง บ่ทันได้ออกอยู่เดะ
มันสุยเด้วันหนึ่งออกสิบหก
ศูนย์ เออ เนาะ แต่พี่เซียนขาว่าบ่แม่นห้าหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
เราเห็นให้เสียดายเลยสุย ครับ
พี่เซียนขาว่าบ่แม่นสองห้าหนึ่งแม่นบ่เลขเก่า
สองห้าศูนย์กับสองห้าหนึ่ง
นั่นแหละ
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เป็นสองสี่เจ็ดของเรามันมาทันออกมันสิมาออกงวดนี้คือเลขล่างสี่เจ็ดแล้วว่า
โอ้ยเนาะ บอกแน่นอนเลยบัดนี้ ได้แล้วเด้อลอตเตอรี่ สี่เจ็ดนี่
ครับ
โจพารวยซื้อไว้แล้ว
ผมสิ ผมก็สิเข้าไปในเมืองนี่ก็สิพาหมาหน่อยไปตัดขนนี่ก็สิไปหยิบมาไว้อยู่ดอกเลขผู้ให้มานี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ โอ้ เนาะ
เสียแฟนหยิบไว้อยู่
เอา
ก็ถือว่าฝันดีอยู่ดอกฝันดีอยู่ดอก
ฝันดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิรอเบิ่งอีก
ครับมีการเปลี่ยนแปลงจังใดก็จังค่อยโทรมาหาข่อยใหม่แต่ว่าสำหรับเลขเรานี่ข่อยว่าบ่เปลี่ยนตัวใดตัวนั้นของเรานี่
เนาะปู่มาให้ยาม
จนฮอดมื้อออก
ปู่มาให้ยามใดก็ยามนั้นเนาะค่ะพี่เนาะ
ครับแม่นอยู่
แต่พี่เซียนขาฝันดีอยู่เด้อค่ะ
เรามาให้ ครับฝันดีอยู่ฝันดีอยู่
แต่ว่าขออีกจักห้านาที
เนี่ยเนี่ยวันที่เท่าไหร่วันที่สิบวันที่เนี่ยสินเนี่ยสินสิฮอดเนี่ยข่อยก็เสี่ยงมาอีกชุดของเราเนี่ยกันฝันดีได้โทรไปซิกให้บอกดอกว่านำโลด
ค่ะ
อันนี้พอประมาณก่อนคันสินสิฮอดนี่คันเสี่ยงแล้วฝันดีบอกเลยเลยว่าเอาให้ได้โลดงวดนี้เลข
เนาะ แต่ว่าโจพารวยก็ได้อยู่ดอกว่างั้น อ่า ที่พี่ พี่เซียนขา สองสี่เจ็ด เนาะ ไปออกอันนั้นสามตัวท้ายเห็นไหม
ครับ ครับ
ออกเก้าสี่เจ็ดที่พี่เซียนขาบอกโจพารวยว่าเอาเก้าใส่เด้อนะ
คัน คัน
สองบ่
เพราะว่าสร้างมา
สอง
<laughs> สร้างมาบ้าน
ค่ะ นั่นแหละ
บ้านเลขที่สิบเก้าเขาก็แทงเอาเขาก็กลับหัวเอาเขาก็ได้อยู่เด้
ค่ะก็กราบขออภัยเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าโจพารวยก็ติดภารกิจบ่ได้ลงให้ เอฟซีเบิ่ง
เออบางนึงผมก็ผมก็ติดภารกิจที่กันผมติดงานขาวดำนั่นผมก็เลยบ่ได้บอกพี่โจลงให้เพิ่นผมก็ติดงานขาวดำหัวตะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ผมบ่ได้ติดอิหยังดอกงวดเนี่ย ก่อนเข้าพรรษานี่ให้สำเร็จทุกคนแหละผมสิให้ได้ทุกคนแหละ
ค่ะ
เพราะว่าสิบ่ได้คุยกันอีกเด้เข้าพรรษา
นั่นแหละสิไปคุยกับไผเนาะบัดเนาะจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อยากได้ตัวเลขก็ต้องอดเอาเด้อ
แต่คุยได้อยู่สำหรับเรื่องคุยคุยได้คุยได้แต่ว่าผมบ่ได้ปิดวาจาดอกแต่ว่าบ่ได้คุยเรื่องเลข
ค่ะ
แต่ว่าคุยธรรมดาคุยได้แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้คุยเรื่องเลขมันให้มากับให้บ่ได้เลข
ค่ะ
เพราะว่ารับปากเขาเจ้าไว้แล้ว
ค่ะ เพราะว่าพี่เซียนขาสิอ่าถือศีลค่ะ
แม่นครับผม
ปฏิบัติธรรม เพราะว่ามีองค์ปู่เนาะพี่เซียนขาเพิ่นมีองค์พ่อแก่แล้วก็ปฏิบัติธรรมสามเดือนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็สิบ่ได้คุยกับพี่เซียนขาสิอ่าคือตัวเลขก็สิบ่ได้ให้มาเด้อค่ะ
ผมต้อง ครับ
ปู่ก็สิบ่ได้ให้เพิ่นก็สิถือศีลปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะ
ครับสามเดือนพุ่นแล้วออกพรรษาค่อยพ้อกันไหม
<chuckles> ขออีกสามนาทีเด้อค่ะพี่
ครับเอาเอาแก้เขาพรรษานี่ก็ให้สำเร็จกันเดี๋ยวค่อยติดเครื่องรถแล้วค่อยจะได้พาหมาไปอาบน้ำแต่เช้า
ให้ได้ โอ้ยเนาะหมาเพิ่นนี่เป็นตาฮักเนาะ
อู้หมาตัวนี้ซื้อมาหาหมื่น
ป๊าดโธ่
สั่งมาจากเชียงใหม่ใส่เครื่องมาหมดเลย
พัน บ่พี่พันธุ์อิหยังพี่
ตัวน้อยฉบับกระเป๋าไงหมาอย่างบ่เฟิน
อ๋อ
บอมบอมแบมแบมอย่างบ่ข่อยก็บ่รู้จักชื่อเขา
อ๋อมีหน้า <laughs> บัดนี้สิหลงรักเขานี่พี่
บ่บ่มันเป็นหมาลูกชาย
บ่อืม
ครับหมาข่อยมันสิบห้าตัวมีแต่หมาจรจัดของข่อย อันนั้นเป็นหมาลูกชายเขาไปเที่ยวเชี้ยงใหม่เขาเลยฝากตัดขน
โอ ค่ะ โอ้ยเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมว เป็นเพื่อนเนาะอยู่สวนก็ได้
ดูแลดูแลชีวิตผู้อื่นเขาก็ดูแลชีวิตข่อยคือเก่านั่นแหละ
อืมแม่นอยู่ค่ะ พี่เซียนขาก็คิด
เขาข่อยดู
คิดรอบหมดเลยเนาะ
ข่อยดูอืมข่อยดูแลชีวิตผู้อื่นผู้อื่นก็ดูแลชีวิตข่อยคือกันเขาก็บ่ให้ข่อยเป็นทุกข์เป็นยากดอก
อืมค่ะ
คันเขาบ่ดูแลผู้อื่นเอาแต่โตเฮานี่เฮาก็สิลำบากหน่อยนึงอยู่เขาเรียกว่าไม่มีการเผื่อแผ่ มันก็สิเป็นทุกข์เป็นยากสำหรับเฮาเฮ็ดอิหยังก็บ่ค่อยสำเร็จดอกซุมเนี่ย
ค่ะ
คันเฮาแผ่ผู้อื่นไป เฮาคิดจั่งใดเขาก็สิอนุโมทนาบุญนำเฮาเฮาก็สิสำเร็จ
ค่ะ
อันนี้เป็นความคิดของข่อยดอกว่าเพราะว่าข่อย ก็สำเร็จเรื่องพวกนี้มาหลายแล้วการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่
ค่ะ
บาปบุญคุณโทษมันมีจริงเนาะแม่นบ่ซั่นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ พี่เซียนขาพี่เซียนขาว่า
คันบาปบุญบ่มีนี่
แม่นอยู่ พี่เซียนขาค่ะ อันนั้นหกแปดเจ็ดกับสองห้าเก้านี่
ครับผม
ชอบตัวใดค่ะ อืม
เอาสิซะไปผม ผมบ่อยากการันตีแล้วแต่บุญไผบุญมัน
บุญไผบุญมันเนาะค่ะเนาะ
อืม
เอ้า
ครับอาจจะเป็นการ ดีกว่ากันกันผมไปฟันตัวหนึ่ง ห้าเทียเพิ่นมันหลงซื้อตัวนี้ห้าเทียมันออกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวสิโทษกัน
ก็สิว่าเป็นบาปอีกเนาะโอ๊ยมาหลอกให้กันซื้อไปว่าเนาะเอา
<laughs> แม่นอยู่
พี่เซียนขาเพิ่นบ่ฟันเด้อค่ะเดี๋ยวรออันนั้นใกล้ๆมื้อก่อนเนาะค่ะเนาะกันเพิ่นฝันจั่งใดโจพารวย
ครับ ครับครับรอรอของสุดท้าย
ค่ะ
แต่ว่ากันสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายมันกับกันเปลี่ยนแปลงกับสิบอก
โจ ค่ะ
เปลี่ยนกับบ่กี่ตัวดอก
ค่ะ
กันบ่เปลี่ยนก็คือนำเลย
ค่ะ
อ่าเอาประมาณนี้ตัวพี่โจผมจะได้ไปทำธุระก่อน
ค่ะก็สิได้เวลาอั่นแล้วก็
ครับ
ประมาณเก้านาทีเนาะอีกนิดหนึ่งพี่เซียนค่ะเออ
ครับ ครับครับ ครับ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 
อวยพรเอฟซี
ครับสวัสดีครับ
หน่อยค่ะพี่
เอ่องวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี สมหวังเด้อก่อนเข้าพรรษาให้ได้ไปทำบุญทำทานนำกันคันสมหวังแล้วก็ได้ ก็ขอให้รวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเท่านั้นแหละครับโอเคเนาะครับเนาะ
ค่ะ สาธุค่ะกราบขอบพระคุณพี่เซียนขามากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ พี่เซียนขาก็เมตตาให้ตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้ว ก็ไปออกสามตัวล่างเนาะค่ะ แต่ว่าพี่เซียนขาก็บอกอยู่ว่าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งให้เอาศูนย์ใส่ข้างหน้าเด้อนะ กับศูนย์ห้าศูนย์หกเพิ่นว่าจั่งซี้ หวยก็ออกหกศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแต่ว่าโจพารวยก็ไหวบ่เป็นเนาะ สมอง ก็บ่ได้อั่นเก่งคัก ก็เลยอั่น ได้อยู่นิดหน่อยก็บ่ได้หลายค่ะก็ขออภัย เอฟ ซี เด้อที่บ่ได้ลงศูนย์ห้าให้ว่างั้น ก็ ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีหมานสุผู้สุคนเด้อสำหรับเลขพี่เซียนขานี่เพิ่นสิทิ้งทวนเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิไปถือศีลแล้วปู่ก็สิให้ทิ้งทวน คันแม่นจั่งใด ก็เอาไว้วิจารณญาณเบิ่งในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ เป็นตัวเลข เลขที่เพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีหมันสุผู้สุคนเด้อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกนี่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ